กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเบนยิมเพลงสวัสดีนิ้วมือ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเบนยิม ซึ่งเบนยิมในวันนี้นะคะ เป็นเบนยิมในสัปดาห์ที่ 2 แล้วค่ะ นั่นก็คือเพลงนิ้วมือสวัสดี ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆชูมือขึ้นมาค่ะ หันหน้าเข้าหาคุณครูโมนะคะเด็กๆ จากนั้นให้ชูมือข้างขวา และข้างซ้ายค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างขวาและข้างซ้ายค่ะ เด็กๆจะต้องหันมือให้ตรงกับคุณครูโมในตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆนำมือข้างขวาหันหน้าเข้าหาตนเองและข้างซ้ายอยู่ข้างนอกนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำนิ้วก้อยและนิ้วโป้งติดกันค่ะ เรียงมาเรื่อยๆให้ครบทุกนิ้วกันเลยค่ะ จากนั้นให้นำออกจากกัน ทีละนิ้ว ทีละนิ้ว และทีละนิ้ว จนหมดครบทุกนิ้วเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวเบนยิมนิ้วมือสวัสดีกันเลยค่ะ คุณครูโมจะร้องเพลงและทำท่าประกอบให้เด็กๆดู1รอบกันก่อนค่ะ ชูมือขึ้นมาเลยค่ะ หันมือข้างขวาเข้าหาลำตัวและด้านซ้ายอยู่ข้างนอก หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ต่อไปเรามาทำพร้อมๆกัน1รอบนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาค่ะ ข้างขวาเข้าหาลำตัวข้างซ้ายอยู่ข้างนอก หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เบนยิมของคุณครูโมจบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ เด็กๆสามารถเชิญชวน คุณพ่อ คุณแม่มาร่วมทำกิจกรรมเบนยิมกันด้วยนะคะ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมเบนยิม คุณครูโมขอรบกวนให้ผู้ปกครองถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้คุณครูได้ชมในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูโมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ